สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่พาน้องเอิร์ธไปเที่ยวแล้วก็ไปทานอาหารที่ร้าน Family Garden นะคะ ของ เพจ Little Monster นะคะอยู่ที่
Family Garden มาถึงแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
อำเภอสามพรานนครปฐมนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ
ไหนดอกไม้
ที่ด้านหน้าก็จะมีสวนดอกไม้นะคะ
มีดอกไม้ข้างหน้านี่ฝั่งนี้ดอกไม้เยอะ
ที่ปลูกไว้สีสันสวยงามค่ะ
เป็นทางเข้าประตูค่ะ เดินไปเลยครับนี่ทางเข้าร้านนะคะ
บรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างร่มรื่นนะคะ เป็นสไตล์เหมือนบ้านสวนนะคะ ต้นไม้เยอะแยะเลย แล้วก็มีบ่อน้ำที่เลี้ยงปลานะคะ
ร่มรื่นมากเลยนะคะสวนแบบ
อากาศค่อนข้างเย็นสบายค่ะวันนี้
อยู่แบบ สวนอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเดินเข้าตรงนี้นี่ครับจะผ่านตรงนี้ ครับ ก็จะมีที่นั่งพักนะคะ แบบบ่อปลา อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ
เว้ยมะม่วง มะม่วงเนี่ย
มีมะม่วงด้วย แต่ไม่เด็ดแต่เด็ดไม่ได้นะ
มะม่วงที่นี่ดกมากเลยค่ะ
นี่มาดู มะม่วงตรงนี้
น้องๆเห็นไหมคะ
ดูสิเต็มเลย
เนี่ยมะม่วงดกมากจริงๆนะคะ
ดูนะคะมะม่วงห้อยลง
น่าอิจฉามากเลยค่ะ
เต็มเลย ออกเยอะมากเลยค่ะ
เฮ้ยไม่ปลาอะไรอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะลูก
อาหารของที่นี่ก็จะน่าทานค่ะ ก็จะมีเมนูมาให้เราเลือก1เล่มนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษให้เราเลือกติ๊กว่าเราอยากจะสั่งเมนูไหนบ้างนะคะ วันนี้แม่เอิญก็จะสั่งเมนูที่เป็น signature ของร้านก็คือ ปอเปี๊ยะสูตรคุณยายทวดนะคะ แล้วก็มีสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาให้น้องเอิร์ธนะคะ แล้วก็มีตัวส้มตำ
อันนี้เป็นเมนูที่แม่สั่งนะคะ
ทอดนะคะไข่เค็มนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม น้องเอิร์ธชอบทานสตรอเบอรี่นะคะ แม่ก็จะสั่งเป็นตัวสตรอเบอรี่ crumble ให้น้องนะคะ ดูสิคะ น่าทานกันไหมเอ่ย
เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
เปรี้ยวอ่ะสตรอเบอรี่
ก็สตรอเบอรี่มันเปรี้ยวอยู่แล้วเอากินครีมเข้าไป
แต่ของเกาหลีหวานมาก
กินครีมเข้าไปด้วยสิครับ
หวานจนเบาหวานจะขึ้นแน่
อร่อยไหมครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อเนาะ เดี๋ยวรอสปาเกตตี้น้องเอิร์ธก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อน
ใครเคยกินก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย
นี่นะคะของน้องเอิร์ธสปาเกตตี้คาโบนาร่าไหนชิม
โบลินโบลินโบลิน
ไหนทานให้เพื่อนดู อร่อยไหม
อร่อย อร่อย อะไร
ผักชี ไม่กินก็ออกมาลูก
ชอบ แพ้ผักชีมาก
ทำข้าวไป เอาช้อนช่วยด้วยสิครับเหมือนที่แม่สอนเวลากินข้าวครับใช้ช้อนช่วย ทิชชู่ ทิชชู่ เช็ดปากด้วยครับ
บอลเล่นบอลเล่นบอลเล่น บอลเล่น
เดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนนะครับลูกเดี๋ยวเราไปค่อยไปเล่นต่อนะ
บอลเล่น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 
ตอนนี้ก็ได้เมนูอาหารของคุณแม่แล้วนะคะก็คือปอเปี๊ยะสูตรคุณยายทวดนะคะแล้วก็ส้มตำทอดไข่เค็มค่ะ ซึ่งคุณแม่ลองทานตัว signature ของทางร้านก็คือตัวปอเปี๊ยะสูตรคุณยายทวดเนี่ยข้างในไส้มันก็คือจะเป็นตัวกุ้ยช่ายอะค่ะแล้วก็จะมีกุ้งอยู่ข้างในเนาะแล้วก็ห่อด้วย แป้งปอเปี๊ยะค่ะซึ่งทานแล้วโดยรวมถือว่าอร่อยใช้ได้โอเคเลยค่ะ อร่อยดีนะคะลองมาทานกันดูนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะก็จะมีโซนให้เด็กเล่นนะคะเป็นสนามเด็กเล่นคุณแม่เลือกนั่งโซนที่อยู่ติดกับน้ำตกนะคะก็จะมีโซนที่ให้เด็กเล่นนะคะ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นบ่อทรายนะคะอีกด้านหนึ่งแล้วก็จะมีน้ำตกนะคะซึ่งน้องเอิร์ธเล่นแล้วชอบมากติดใจมากค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เป็นน้ำตกนะคะแล้วก็จะมีบ่อทรายข้างๆกันให้เด็กๆได้มาเล่นจะได้เล่นทั้งดินทรายนะคะกับน้ำด้วยเลยเด็กๆส่วนใหญ่ชอบค่ะก็จะมาเล่นตรงในจุดนี้กันเยอะพอสมควรนะคะตอนนี้อาจจะยังดูเด็กไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวแม่จะถ่ายบรรยากาศภาพโดยรวมให้ดู น้องเอิร์ธได้เพื่อนๆใหม่เยอะเลยค่ะในจุดนี้ นี่นะคะเพื่อนๆเริ่มมาเล่นเยอะเพิ่มขึ้นแล้วก็วิ่งมาบอกแม่นะคะว่ามีเพื่อนใหม่ เพื่อนชื่ออะไรบ้างนะคะเล่นอะไรกันอยู่นะคะสนุกมากเลยค่ะจุดนี้เล่นกันจนตัวเปียกกันไปเลยนะคะ อันนี้วิ่งขึ้นมาบอกแม่นะคะว่าตัวเปียกหมดเลยทั้งตัว แล้วแม่ก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เหมือนได้มาเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกเลยล่ะค่ะ ลงไปทั้งตัวเปียกหมดเลยนะคะ ชวนเพื่อนลงอีกต่างหากนะคะ อันนี้เล่นเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นมาแม่ก็จะพาไปล้างตัวเปลี่ยนชุดนะคะ มีอายอีกต่างหากนะคะ ไม่ยอมให้ถ่ายต่ออีก ว่าตัวเองเปื้อนขนาดไหนนะคะ
วันนี้สนุกไหมครับ วันนี้น้องเอิร์ธเล่นสนุกมากเลย เมื่อกี้เล่นน้ำจนตัวเปียกเลย แม่เลยไม่ได้ถ่าย จริงๆมีอีกหลายมุม ที่จะให้ถ่ายนะคะ แต่ว่า น้องเล่นน้ำเปียกแล้ว เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านเลย เพราะว่าแม่ไม่ได้เตรียมชุดมาเผื่อ พอดีมีชุดติดอยู่ในรถแค่ตัวเดียวเลย เดี๋ยวพาน้องไปเปลี่ยน อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบายเดี๋ยวเราให้ดูทางกลับ
อ่ะ ไป พาเดินทัวร์สิ ตัวเปียกๆอย่างนี้แหละ ลองเดินทัวร์สิ มีให้อาหารปลาด้วยเหรอ ไหนดูสิให้อาหารปลา ก่อนกลับมาให้อาหารปลากันด้วยนะคะ นี่ลูกอ่ะหยิบขวด ปิดฝาขวดนั้น อ่ะไป ระวังขวดตกจับดีๆ
เอาอีก
พอแล้ว อ้าววันนี้สนุกไหมครับ
สนุกอะ น้ำแข็งละลายหมดเลย
อ่า
แต่
อ่า
ตอนที่เพิ่งจะลงตอนที่กำลังจะลงไปจากรถนะ
เล่นน้ำ
ยังไม่ละลาย
เล่นน้ำจนเปียกหมดเลยนะคะ
พอเข้ามาปุ๊บ ละลายเลย เนี่ย ละลายหมดเลยไม่เห็น
ยังดีวันนี้แม่ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะแต่ชุดนี้เป็นชุดพอดีแม่มีติดรถไว้ว่าจะเอาไปบริจาคเขาเลยเอามาเปลี่ยนให้ก่อน วันนี้เดี๋ยวเราจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังแม่พามาใหม่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูทุกโซนวันนี้ไม่ไปดูไม่ครบทุกโซนนะคะเพราะว่าน้องเอิร์ธติดเล่นทรายอยู่ที่บ่อน้ำตกเนาะ
เพราะว่าออกไม่ได้
แล้วเนี่ย ชุดน้องเอิร์ธแม่ตากไว้ที่หน้ารถแบบนี้
เหมือนตากผ้า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe เอิร์ธให้หน่อยนะครับช่อง
บ๊ายบาย
Earth Family Channel นะครับ
เดี๋ยวเราจะพามาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรา จะมาดูอีกมุมหนึ่งทุกมุม แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย